สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรัญญา รัตนสิทธิ์ เป็นตัวแทนของทีม 10 วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ 6 ค่ะ สมาชิกคนแรกได้แก่นางสาวขวัญข้าวมีประสบ สมาชิกคนที่ 2 ได้แก่นายเรืองศักดิ์อ้นทอง สมาชิกคนที่ 3 ได้แก่นางสาววิรัญญา รัตนสิทธิ์ สมาชิกคนที่ 4 ได้แก่นายว Wongsatron Thongthai และสมาชิกคนสุดท้าย นายอาชิระองคศาสตร์ เราขอยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่ 5 Share Experience Project ของนายว Wongsatron Thongthai ฝึกงานที่สำนักงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐม สภาพแวดล้อมภายนอก อยู่ใกล้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้างๆศาลากลางจังหวัด สภาพแวดล้อมภายใน เป็นอาคารกว้างใหญ่ มีหลายสำนักงาน เป็นอาคารที่กว้าง และมีสำนักงานที่สะอาดเรียบร้อยและมีความเป็นระเบียบค่ะ ในส่วนของวัฒนธรรมองค์กร รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ และมีการสวัสดีกันทุกเช้าค่ะ งานที่ได้รับมอบหมาย การออกเลขหนังสือในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ กรอกเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ในระบบ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ ในการปฏิบัติงาน เรื่องการกรอกลงทะเบียน และการออกเลขหนังสือยังไม่คล่องตัวและรวดเร็วค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหา สอบถามพี่เลี้ยง หมั่นฝึกฝนและจดบันทึกเพื่อที่จะทำได้รวดเร็วและคล่องตัวค่ะ ในส่วนของโปรเจกต์ที่ 6 Workflow Project ขอยกตัวอย่างเป็นของดิฉันเอง นางสาววิรัญญา รัตนสิทธิ์ ฝึกงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระชับ แผนผังเรื่องการร้องเรียนร้องทุกข์ ปรับปรุงจากรูปแบบเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มขั้นตอนในการร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามา คือนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพราะว่าในส่วนมากในปัจจุบัน เราก็ใช้เทคโนโลยีกันอย่างแพร่หลายค่ะ ก็เลยเพิ่มช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านทาง Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระชับ และหน้าเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระชับค่ะ เพื่อที่เราจะได้ร้องเรียนได้รวดเร็วและสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ